สวัสดีค่ะ อ่านไพ่กับป้าอ้อม ประจำวันที่ 1-31 มีนาคม 2568 นะคะ คนวันศุกร์เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ ราชินีถือดาบอยู่ที่ตัว โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใคร รายละเอียดเยอะ เอาเรื่องเก่ามาห้ำหั่นด้วยนะเนี่ย ลักษณะเนี้ยดุดันค่ะ ตอนนี้เจ้ากฎเจ้าระเบียบใครเถียงก็ไม่ได้ ลักษณะนี้เลย แต่ถามว่าในใจเป็นยังไงบ้าง ในใจมีความสุขนะ 3ถ้วยขึ้นที่ใจนะคะ มีการเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จ นะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแหละ แต่น่าจะ มีความสุขมาก อาจจะมีการได้ประกาศเรื่องความรัก เรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ คือมีความสุขลักษณะอย่างนี้ 3ถ้วยอยู่ที่ใจ แต่ถามว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง 4เหรียญ แล้วก็อัศวินถือถ้วย นะคะ ที่ผ่านมานี่โอ้โหงกมากเลย <laughs> อ๋อก็ใช่ แต่นี่ทีเหนียว มัธยัสถ์อดออม คือเราอะไม่ยอมบอกใครเรื่องการเงินเลย อันเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยเราประหยัดมากเลยนะคะ ทั้งกอดไว้ ทั้งทูลหัวไว้ ทั้งเหยียบไว้ ไม่ได้จับจ่ายเลย พยายาม เก็บ พยายามอด พยายามดูแล แต่เราก็ไม่เคยทิ้งตัวเองนะ ก็คือก็ยังแบบ ดูแลตัวเองอย่างดี ลักษณะอัศวินถือถ้วยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่ออกเดินทางที่แต่งตัวดีๆ แล้วก็ไปแบบหว่านเสน่ห์เข้าไปทั่วค่ะ ลักษณะเนี้ยถามว่าไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับใครนะ แต่ก็คือมีความแบบสนุกสนานรื่นเริง แล้วก็แต่งตัวดีๆ เพื่อจะให้คนอื่นชื่นชอบประมาณนี้นะคะสำหรับคนวันศุกร์ แต่ถามว่า คนที่มีอิทธิพลต่อเราไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวหรือใครก็ตาม โอ้โห ราชาถือถ้วย ตอนนี้เราได้เจอคนที่เป็นลักษณะที่ปรึกษา ตอนนี้เราเจอคนที่ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ลักษณะราชาถือถ้วยเนี่ยเขา จะยินดีที่จะให้คำปรึกษาเราได้ทุกเรื่อง แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ อย่าไปดูเรื่องประวัติเขานะคะ เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะบางทีเอาตัวไม่รอด แต่สามารถดูแลหรือไม่ให้คำปรึกษาเราได้อย่างดี ต้องบอกอย่างเงี้ยคนรอบตัวเราอ่ะเป็นที่พึ่งของเราได้ แต่อาจจะแบบ ปูมหลังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยให้คำปรึกษาเขาดีมากนะคะคำปรึกษาเขาหรือไม่เขายินดีที่จะให้เรา เขายินดีที่จะให้คำปรึกษาเราอะโดยที่ไม่อิดออดเลยนะคะ เจอคนดีเจอคนดี คนวันศุกร์แต่ถามว่าสถานการณ์รอบตัวเป็นยังไงบ้างงานเหนื่อยอะ งานเหนื่อย งานหนักแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย ต้องบอกอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะ10ไม้เท้าอยู่ที่สิ่งแวดล้อมเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้งานหนักมากนะคะ งานหนักจนไม่มีเวลาตอนนี้ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจทุ่มเทไปที่งานนะ ตอนนี้ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง แล้วแถมยังแบบ ดุดัน <laughs> กดดันตัวเองด้วยแหละส่วนหนึ่งคือเราไม่อยากให้พลาดอะประมาณนี้นะคะ ถ้าจะเป็นเรื่องงานเนี่ยเราจะไม่อยากให้พลาดเลย เราก็เลยแบบแบกรับภาระทุกอย่างเข้ามาที่ตัว นะคะ แต่ถามว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างภายในเดือนมีนาคมนี้ของคนวันศุกร์นะ ราชินีถือถ้วยแล้วก็1ดาบโอ้โหจริงๆอะเราไม่ได้เป็นคนชอบงานอะไรขนาดนั้นนะเดือนนี้เป็นเดือนที่อยากอยู่กับบ้านพอเข้าบ้านนี้แบบไม่อยากจะไปไหนเลยมาทำงานบ้านหรือไม่ก็เราก็จะเจอคนที่ดูแลเราอย่างดีถ้าลักษณะเป็นคุณผู้ชายนะคะเราจะได้เจอคนข้างกายที่แบบ เป็นแม่บ้านแม่เรือนอะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็จะแบบกลับบ้านก็จะไปทำงานเก็บกวาดทำความสะอาดอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขมากเวลาอยู่กับบ้านแต่สุดท้ายแล้วอะเราก็จะต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจอยู่ดีคนวันศุกร์เนี่ยยังไงก็จะมีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะตัดสินใจไปได้เลยให้เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งไปได้เลยยังไงก็สำเร็จ ต้องบอกอย่างเงี้ยแต่บางทีอะเราจะปรึกษาใครไม่ได้เพราะตอนนี้เราก็หวังให้ที่ปรึกษาช่วยเนาะเขาแค่ให้คำแนะนำได้อะค่ะแต่เรื่องการตัดสินใจอะจะต้องเป็นเรา คนวันศุกร์ตัดสินใจไปได้เลยอาจจะตัดสินใจคนเดียวแต่ให้ตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งไปได้เลยสำเร็จค่ะ แต่สิ่ง ใบสรุปเนาะสรุปเนี่ย8เหรียญแล้วก็6ดาบ เราอะต้องบอกอย่างนี้เรามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะเรามีปัญหาเรื่องการเงินอย่างมากต้องบอกไม่แปลกใจเลยว่าทำไม เดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วถึงได้ประหยัดขนาดนั้นตอนนี้เราพยายามทำเงินให้เข้าบัญชี เนาะเพื่อจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เราเคยผ่านตอนนี้ก็ค่อยๆเคลียร์แล้วล่ะค่ะถ้าเป็นเรื่องหนี้สินหรืออะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เราทำได้แล้วประมาณ 60% เดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายค่ะเดี๋ยวจะค่อยๆคลายไปเนาะขยันอย่างนี้แหละประหยัดนิดนึงอดออมนิดนึงแล้วก็สู้นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆคลายตอนนี้ก็เราแก้ปัญหาไปได้ละ 60% แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่อะค่ะมันยังไม่จบมันอาจจะต้องแบบมันไม่ได้สร้างคนเดียวอะ <laughs> ปัญหาเนี้ยมันมีคนร่วมสร้างอะแต่ตอนแก้เนี่ยเรากลายเป็นว่าเราจะต้องแก้ด้วยเงินอะมันก็เลยจะต้องแบบเราต้องแก้คนเดียวอะค่ะแต่ไม่เป็นไรยังไงก็สำเร็จนะคะยังไงก็ผ่านไปได้ตอนนี้เราแก้มาได้แล้วล่ะ 60% แล้วเนาะค่อยๆค่อยๆเคลียร์ค่อยๆคิดไปนะคะย้ำอีกรอบสำหรับคนวันศุกร์ตอนนี้ถามว่าสถานการณ์เป็นไงบ้างดูดันค่ะดูเดือด ตอนนี้ยอมหักไม่ยอมงอแล้วไม่ยอมแล้วตอนนี้ที่ผ่านมาอาจจะยอมบ้างแต่ตอนนี้ไม่ยอมแล้วนะคะแต่ดีที่เรายังมีที่ปรึกษาดีนะคะมีคนที่พร้อมให้คำปรึกษาค่อนข้างละเอียดรอบคอบแล้วก็เมตตาเราอะค่ะแต่นี้เราเจอคนที่เมตตาแต่ตัวเราเองต่างหากที่แบบแบกรับภาระเยอะเกินไปเราเหนื่อยนะคะเราเหนื่อยมากเลยสำหรับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการงานเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นภาระรับผิดชอบอะเราแบกค่อนข้างหนักเราเป็นสายแบกอะค่ะ แต่เข้าใจแหละแต่เดี๋ยวเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ได้พักผ่อนนิดนึงได้อยู่บ้านแล้วมีความสุขอาจจะต้องกลับมาทำดูแล บ้านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วมันจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอีกรอบ ตัดสินใจไปได้เลย คนวันศุกร์ตัดสินใจไปได้เลยตัดสินใจคนเดียวแต่ให้เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งอะไรจะเกิดก็เกิด ไม่เป็นไรนะคะพอสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็หวังพึ่งเรื่องการเงินนี่แหละเราก็อยากจะเก็บเงินในบัญชีให้เยอะๆแต่มันคงยากอะค่ะเพราะว่าเราต้องมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์เงินเนี้ยมันจะต้องเอาไปเคลียร์ ปัญหาค่ะเรามีปัญหาที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะเนาะตอนนี้เราแก้ได้แล้ว 60% เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะตอนนี้อาจจะต้องแบบค่อยๆนะคะค่อยๆสู้ไปมันยังไม่จบอะค่ะปัญหานี้มันยังคาราคาซังอยู่นะคะเหลืออีก 40% ค่ะเนาะขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเรียบร้อยขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อมนะคะสวัสดีค่ะ